ลงลงล่างด้วยได้แล้วค่ะ
หนูพูดตลอดว่าพี่ฮาน่าคนก็ยังจะเป็นว่านีน่านีน่าอยู่นั่น
รู้ไหม
อันนี้ฮาหน้า
แหละ
อันนี้ฮาหลังเ
เออ
ตัวพี่ฮาน่านี่คือตำนานคือสาวนางแบบเมืองไทยเลยนะครับ
ออมาแล้วค่ะ
นี่คือ
อืมอยากได้อะไรคะเอ้
<laughs> พ่อผมเอฟ
ย
ซี พี่
พี่ฮาน่าสวัสดีค่ะ
พ่อรุ่นพ่อเลยเหรอ สวัสดีค่ะเจนนี่ลูกน่ารักมากเลยอะหลับแล้วเหรอ
อุ้ยขอบคุณค่ะหลับทั้งคู่ค่ะ
วันนี้โคตรทีนะคะ มาแบบว่าแดงแรงฤทธิ์
เรายืนกันไหม
ไปงาน Netflix ไม่เป็นไรเลยที่รักนั่งนี่แหละ หนูนั่งมาตั้งแต่บ่ายโมงแล้วหนูยังมายืนเลย พี่อยากจะป้อนข้าวไปด้วยให้น้องไลฟ์ไปด้วยเลย
ค่ะ
ชีวิตต้องสู้มากนะคะ
เออ ใจค่ะคุณพี่สู้อะไรก็ต้องสู้เพราะฉะนั้นราคาวันนี้ก็ต้องสู้ค่ะเออ
สู้เขาค่ะ เป็นกำลังใจให้น้องนะคะ
ขอบคุณค่ะ
กดสั่งกันมารัวๆนะคะ
อ่ะเข้าเรื่อง
แม่มาแล้วค่ะ
มา คุณแม่ขายอะไรบ้าง
ค่ะ แม่มาสองตัวเอาตัวไหนก่อนดี
เอาเอาเอา
มี
โอเคคุณแม่อยากขายอะไรก่อน
ได้คือแม่ แม่เนี่ยมีน้ำหอมผมซึ่งบอกเลยว่าน้ำหอมผม
น้ำหอมอะไรนะ
แม่ทำผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับผมแบรนด์แฮร์ริสแม่ทำมาเก้าปีแล้วที่รัก
ค่ะ
บอกเลยถ้าคนเห็นใน TikTok ก็จะเห็นว่าแม่มีน้ำหอมแล้วอยากจะบอกว่าน้ำหอมแม่เป็นน้ำหอมผมที่กลิ่น counter brand
ขอดมได้ไหมคะ
อยากจะฉีดให้ดม
มาเลย
นี่
แป้งพี่โอ
เป็นไง แล้วน้ำหอมผมฉีดตัวได้ ฉีดเสื้อผ้าได้หมดเลย แต่น้ำหอมตัวฉีดผมไม่ได้นะที่รัก
หืมแม่
หอมม
กลิ่นหอมไหม
หอมถึงตรงนี้
าก
หอมมากอย่างนี้เลยค่ะอ่ะ
เลยอ่ะ เธอ หอมจริง
ลอง
บ้า
หอมแบบหอมจริง
ลอง
พี่เชื่อปะ
หอม counter brand บอกเลย
หอมแบบ
counter brand ขวดสามพัน
คือต้องเงยหน้าขึ้นมาหอมมาก
สิ่งที่หนูเจ็บที่สุดคือมีอยู่คืนนึงหนูนอนใกล้ผัวแล้วหนูเหนื่อยมากไม่ได้อาบน้ำนางบอกว่าหัวเหม็นมาก
หนูไม่ได้สระผมอืม หนูไม่ได้สระผม
อืม
เราสามารถฉีดได้เลยไหมแม่
นี่แหละแม่ทำอันนี้มาเพราะอะไรผัวชอบนอนกอดมาจากข้างหลัง
หอมจริงจริง
อื
แล้วเราเป็นคนไม่ชอบสระผมขิงแล้วหนึ่งไม่ชอบสระผมบ่อยเพราะผมเราเยอะเดี๋ยวจะปล่อยให้ดูว่าผมเยอะขนาดไหนนี่
ม เอ้ย
ผมเราเยอะเพราะผมเยอะสี่ห้าวันละสระที แล้วไปทำกับข้าวให้ลูกก็ปุ๊บหัวเหม็นจ๋าจะมากอดกลางคืนกลิ่นไม่ประสงค์ใช่ไหมเราก็มีตัวนี้แล้วเราฉีดไปเลย
จ้ะ โอเค
แล้วเป็นกลิ่นที่ผู้ชายชอบด้วยอยู่ไปไหนละลูกอยากให้มาดมหัวเมียนิดนึง
หอมมาถึงตรงนี้เลยอะ
หอมมา
หอม
เออ
ก
ฟุ้งแบบฟุ้ง
แล้วบอกเลยว่าปกติแม่ขายเนี่ยหกเก้าศูนย์นะ
จ้ะแม่วันนี้เหลือให้ลูกเท่าไหร่
แต่วันนี้มาแล้วแม่ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลย ซึ่งปกติคนจะไม่ได้ราคานี้จากแม่นะ
ค่ะ
ราคานี้คือเด็ดมากสุดๆแล้ว
จ้า
หกเก้าศูนย์ แต่ counter brand ขาย สามพัน นะ
หกเก้าศูนย์
กลิ่นกลิ่นใกล้เคียงกันเลยบอกเลยแม่ไม่ได้ก๊อปเขานะ แต่เป็นกลิ่นที่แม่
ค่ะ
เอาอะไรคะ
ชอบนี่
นี่ค่ะแม่
กลิ่นลอนดอน ไอ้ปารีสปารีสโรแมนปกติแม่มีสองกลิ่นแต่ว่า
ลอนดอน คุณแม่มันหอมมาก
หอมมาก
หนูชอบอะไรแบบนี้มากมันคือละเอียดอ่อนสำหรับผู้หญิง
แล้วทำไมรู้ป่ะกลิ่นนี้เป็นกลิ่นยูนิเซ็กซ์ซึ่งสามารถฉีดได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชาย
คุณแม่ คุณแม่ลดราคา
ค่ะ
สามารถฉีดตัว
แล้วเหรอ
ลดแล้ว
ลดแล้วจากหก
ยอดมาแล้วค่ะ
หกเก้าศูนย์นะ เหลือลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลยเหลือสามสี่ห้า
สามสี่ห้า
สามสี่ห้าเท่านั้นตะกร้านี้นะคะ
ตอนนี้ตะกร้าฮอตเท่าไหร่
ตะกร้าที่เท่าไหร่คะที่รัก
ตะกร้าฮอตมาที่สามร้อยแล
สามร้อยครับผม
สวย
้ว
ตะกร้าฮอตที่
มาก
ขอบคุณค่ะเนี่ยอยากให้ยูดมเพราะ
สามร้อยครับ
ครับ
อันนี้เป็นกลิ่นที่ผู้ชายก็ดมได้ชอบดมอ่ะดมหัวดมหัวเมียหน่อยดมหัวเมียหน่อย
อืม
อือหือรักเอ่ย
รัก
หอมปะ
อืมหอมมากหอมแบบดูแพงมากครับ
เอ่ยไหม ผู้ชายก็ฉีดได้ผู้หญิงก็ฉีดได้
อืม
หอมหอม
อืม
บอกเลย
น้ำหอมพี่เขาใช่ไหม
ใช่
น้ำหอม
จริงๆยูนิ
ค่ะ
ไม่ได้หอม
เซ็กจริง
จริงๆผู้หญิงผู้ชายใช้ได้หมดนี่แล้วปกติเนี่ยน้ำหอมตัวฉีดผมไม่ได้นะเพราะมันทำให้ผมเสีย
หอม จ้ะ จ้ะ
แต่ว่าน้ำหอมผมฉีดตัวได้เพราะแอลกอฮอล์
ๆอืม
เฮ้ย
เขาอ่อนมากสามารถฉีดได้แต่แบบสมมุติว่าตัวเหม็นออกไปกินหมูกระทะปิ้งย่างอะไรปุ๊บเนี่ยกลิ่นมาปุ๊บเราฉีดเลยแล้วสามารถนอน
อืม
ค่ะ
ได้สามีดมแล้วก็ยังหอมอยู่ค่ะ
ค่ะ
<laughs> พี่ไม่พอ
เห็นไหม
แม่ตอนนี้ขนาดแบบ
เจอตัวจริงก็เป็นคนที่แบบโคตรแบบมีเสน่ห์น่ารักมากเลย
ทุกคนเก้าเก้าเก้าบวกแล้วนะ
ฮะ
ยอดหมามีคือมาพุ่งแล้วตอน
มาแล้วนะ
เพราะเก้าเก้าบวก
นี้เก้าเก้า
มาแล้วนะ
แล้วครับตอนนี้
เก้าบวกแล้วเป็นที่เรียบร้อยที่รักฟังนะลดกว่านี้ไม่ได้แล้ว
พันบ้านแน่นอน
เพราะนี่คือลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
แล้วใช่เพราะว่าก่อนหน้านี้อันนี้คือลดเต็มที่นะพี่จะให้อยู่ที่ไม่เกิน สี่ร้อยเก้าสิบ
อ่าแต่อันนี้
หกร้อยเก้าสิบ เหลือสี่ร้อยเก้าสิบ แต่มาหาน้องแล้วเขาบอกว่าต้องราคาจึ้งๆราคาปังๆ
ถูก จ้า
แล้วปกติอันเนี้ยคุณภาพอันเนี้ยเคาน์เตอร์แบรนด์ขาย
ค่ะ
สามพันสามใบ
ครับ
แล้ว
เทา
ใช่
ใครที่บอกว่ามัวแต่ให้ลดให้ลดแล้วจะไม่กด แกรู้นะ ตอนนี้ยอดคุณแม่เขาไปจะแสนแล้วจ้า
ใช่ จ้า กดกันเข้ามานะจ๊ะ
น้ำหอมผมลดกว่านี้ก็ไม่มีสารสกัดอะไรแล้วค่ะใส่น้ำเปล่าแม่
ถูก ของแม่มีสารสกัดจากวาซาบิจากประเทศญี่ปุ่นด้วยช่วยลด
โอ
อืม
อาการพวกอะไรบ้างบางคนเนี่ยไม่ได้สระผมบางทีอาจจะการเป็นสิวคันหรือเป็นเชื้อราตัว
้ ค่ะ
อืม
นี้ช่วยด้วยและช่วยปรับสมดุลสำหรับหนังหัวมันบางคนใช้แล้วผมผมมันอู้ขอบคุณค่ะ
แสนแล้วจ้า
ขอบคุณครับ
หนังผมก็จะไม่มันนะคะผมก็จะหอมและบำรุงผมด้วยกระตุ้นการงอกใหม่ของเส้นผมด้วยเพราะว่าแม่นั้นสารสกัดทุกอย่างของแม่แบรนด์แฮริสคือธรรมชาติหมดเลยทำของพรีเมียมมาในราคาที่จับต้องได้เพราะเราใช้เองอย่างปกติเนี่ยเราใช้น้ำหอมมาทีอ่ะขวดสามสี่พันเรารู้สึกเปลืองเนาะนึกออก
อืม ครับ ใช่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 
แม่แต่ว่าแบบ
ป่ะแต่คุณภาพเราทัดเทียมเลยเจนนี่
หนูชอบมากเลยนะ อะไรแบบเนี้ยมันเป็นอะไรที่มันทำให้เราเสริมเสน่ห์
ชอบมะ ใช
แน่นอน
่
มันด
เวลาเดินเนี่ยีบอยผมอย่างเงี้ยนะผู้หญิง
ใช่สะบัด
หนูชอบมาก
เดินผ่านผมชอบมากหอมใช่ครับ
สะบัดไปสะบัดมายูฉีดให้แม่หน่อยก็ได้นะแม่ไม่ได้
อ่ะอาฉีดให้แม่
ไปฉีด
ขออนุญาตครับ
หน่อย
ให้แม่แม่ฉีดให้แม่เลยเออ
โอ้เป็นเกียรติมากครับ
คุณแม่ค่ะตอนนี้ห้าร้อยบ้านแล้วคร
คุณค่ะ
โอ
แล้วสรุปแม่สะบัดไปอย่างเงี้ย
ับ
้
ผู้ชายได้กลิ่นก็หอม
อืม เดินผ่านอย่างเงี้ย
โอ้โห
เคยเคยทำไมรู้ป่ะเคยขึ้นลิฟต์แล้วคนข้างหน้าหืมแม่อยากจะออกจากลิฟต์เลยเข้าใจป่ะเขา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 อยู่ระดับระดับจมูกเราพอดีอ่ะ
<laughs> เหมือนหัว
เออ
ครับ
แล้วน่าจะไม่ได้สระผมมาสามวันมัน
คุณแม่ตะกร้าหมด
คุณแม่คะ
ว้ายตายแล้ว
โอ้หมดตะกร้าเลยครับ
ยี่สิบล้านแล้วครับ
ฮะ
ยี่สิบล้าน
หมด
ยอดขายยี่สิบ
โอ้โ
ตะกร้าแล้ว
ล้านแล้ว
ห
หมดตะกร้าแล้วเหรอ
แล้วแม่หมดแล้วหมดเลยนะเพราะว่าอันนึงมีพันหนึ่งอันนึงมีพันหก
คือบอกเลยว่า
เติมได้อยู่ไหมครับเนี่ย
เติมไม่ได้แล้วหมดแล้ว
คือ คือแม่ ของแม่ขายดีอยู่แล้ววันนี้แม่ flash sale อยู่แล้วแต่ flash sale แม่คือสี่ร้อยเก้าสิบ
ครับ
ของหมด
แล้วของแม่มีแค่พันชิ้น
โอ้ขอบคุณมากมากครับให้เกียรติ
แม่งั้นเอามัสคาร่ามา
อามาสคาร่าต่อไม่เหลือแล้ว
โอเค
คนที่สั่งให้แม่เขาลดอ่ะ
อันเนี้ย สำหรับคนสูงวัยนิดนึง
เขาไม่มีของ
มันคาราของแม่เหรอแม่ไม่ไม่ได้
มาคาร่า
แต่บางคนเนี่ยนะก็คืออัตตะกร้าปักตะกร้าให้แม่ก่อน
แค่ตะกร้า
แม่ปกติเท่าไหร่
ปกติมาสคาร่าแม่ห้าร้อยเก้าสิบ
วันนี้เหลือ
ยังไงแม่ก็ขายไม่ต่ำกว่าสามร้อยเก้าสิบแต่วันนี้คือขายดีอยู่แล้วนะถ้าดูตะกร้าแม่แม่ขายไปสองหมื่นกว่า
อ่า
งั้นแม่วันนี้หนูกำลังบวชพอดีขออนุญาต
ชิ้นแล้ว ได้
โชว์สดเลยนะ
โชว์สดเลยอ่ะ
อันนี้เจนยังไม่แต่งหน้าเลยนะ
และเป็นสีที่ขายดีที่สุดนี่มาสคาร่าปิดหงอกลูกหรือแบบ
แล้วก็ตุ้นกำลังจะทิ่มตา
แป๊บนึงลูก
สะดุ้งเลย
เจ
แป๊บนึงลูกเดี๋ยวก่อน
ไม่อ่านไลน์กลุ่มเลยก็พี่ก็ส่งไลน์กลุ่มให้แล
อ่านละอะไรอ่านอ่านไลน์กลุ่ม้ให้ให้แม่ก่อนนิดนึงคือสำหรับผู้สูง
ว ไม่อ่านไลน์กลุ่มเลยอ่ะ
เดี๋ยวแม่ขอปัดให้ดู
อ๋อเป็นมุกค่ะแม่มุกจริงๆเป็นมุกเขารู้ค่ะรู้
ใช่ไหมเฮ้ยแต่ว่าพี่ดีพี่ดีชนะนะเขาไปปัดคิ้วนะคิ้วงอกสำหรับผู้สูงวัยนิดนึงอ่ะสำหรับคนที่เริ่มมีงอกแล้ว เจนนี่อยู่ดีก็เล่นตลกไป
มุกพี่รู้เจเป็นคนตลก
งั้นก็ฮาน่ากับฮาหลังฮิวโก้ก็มาว่ะได้หมวกกับอะไรนะหมวกเรียบร้อยแล้ว
วันหลังต้องเชิญแม่โก้ทีละสั่งแล้ว
เชื่อไหม
อันนี้ตัว
น้ำปลาลงน้ำปลาร้าของเยอะมาก
เอฟซีในคอมเมนต์อะหัวเราะทุกคน
ไม่ อันนี้ทุกคนคิดไม่ถึง
คิดไม่ถึงเพราะฉะนั้นกดกดกดใส่ตะกร้าเถอะแม่
ที่ไม่ได้พูดเลยดู เอฟซีหัวเราะอยู่ดิ
ต้องใช้มันใช้ยังไงครับ
แม่รวบผมให้ดูแล้วสำหรับใครที่มีหงอกนะใช้ตัวนี้ปาดได้เลยมันปาดหงอกกรอบหน้าได้อะ
ครับ
แกรู้ไหมว่าพรุ่งนี้
ข้างเห็นอะข้างไหนข้างนี้เห็นชัดด้วยเห็นป่ะ
อ๋อกรอบผมใจผม
เห็นป่ะ เนี่ย
ทุกคนรู้ไหมว่าพรุ่งนี้มี
ปาดปุ๊บหายงอกเลย
มีมที่ดังที่สุดในไลฟ์คือมีมที่กูปั่นมาคาร่าเมื่อกี้นั่นแหละ อืม
ปัดเลยนะลูกมาสคาร่าแม่ปัดเลยนะ
คนละ
อะ
ไม่ได้แต่งหน้าพอดีเมื่อกี้จะ
เขาบอกว่าดีแล้วแก้ง่วง
แกง่วง
อ๋อ ตื่นกันตั้งไลฟ์เลยค่ะแม่
นี่ไง งอกเห็นไหมคนตื่นมาหมดเลยเนี่ยมันปัดแล้วทำไมรู้ป่ะเจน
อ๋อเก็บ
ค่ะ
นี่เดี๋ยวแม่จะให้ดูนะ
ผมเก็บผมเนี่ยรูปผมอะไรของ
ค่ะแม่
สมมุติว่าสมมุติว่าดูเนี้ยมันเหมือนบางๆใช่ไหม
หนูเนี่ยอ่ะอ่ะอ่ะ
เออ
อ่ะหันซ้ายนะแต่พอปัดไปปุ๊บมันทำให้เหมือนแบบผมละ
เออ
กรอบหน้ามันมาอะไรผมมันมาหนูไม่ต้องมีหงอกมากก็ได้แต่ว่า
อืม
ดูผมหนาสุขภาพดีนะ
ดูผมหนาสุขภาพดีแล้วตัวนี้ไม่มีไฮโดรเจนกับแอมโมเนียเพราะแม่แพ้ไฮโดรเจนและแอมโมเนียเพราะฉะนั้นของที่แม่ใช้จะต้องเป็นสารสกัดที่ไม่เป็นอันตรายเพราะเจนแบบ
อืม
โอ
มันเป็นสารก่อมะเร็งแล้วก็ทำให้ผมร่วงคนที่ย้อมผม
้
อืม
บ่อยๆส่วนใหญ่ผมจะร่วง
ค่
ครับ
แต่ของแม่ไม่มีร่วงนะและคนใน
ะ
TikTok ก็จะรู้อยู่แล้วว่าตัวนี้เป็นตัวที่เป็นยาย้อมผมที่ขายดีที่สุด
อืม
เลิศคุณแม
มันไม่ได้ปัดแค่ชั่วคราวนะลูกถ้าลูกสระผมนะด้วยแชมพูนะ
่ โอ
ครับ
สระแชมพูแล้วก็ล้างให้สะอาดนะ
้
เป่าให้แห้งสนิทแล้วตัวนี้ปาดปาดเช้าเย็นกลับมาสระเหมือนไปทำที่ร้านเลย
อืม
ทำไมคุณแม่เก่งจังคิดอะไรแบบนี้เนี่ยของขายคือนี้แม่รู้ไหมว่าตั้งแต่หนูขายมา
ครับ เก่งมากเลย
จ้ะ
สินค้าที่แม่ขายอ่ะไม่มีเลยหนูไม่เคยขาย
เหรอ
ใช่ครับเป็นสินค้าตัว
เลยมาสามวัน
ใช่เพราะว่าแม่เอาจากตัวเองเป็นที่ตั้ง
แรกเลย
อืม
แม่เนี่ยเป็นคนแพ้เคมีเวลาไปทำผมมาปุ๊บผมร่วง
อืม
ครับ
ขนาดผมเยอะๆผมร่วงเสร็จแล้วก็เหม็นหายใจไม่ออกแล้วก็แพ้ผื่นคันเป็นสิวอ่ะเป็น
อืม อืม ค่ะ
อืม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 
ตุ่มๆทั่วหัวนึกออกปะเวลาไปทำสีผมแล้วก็ผมร่วงเป็นกระจุก
ครับ อืม
คอมเมนต์หนูอะ
เลย แม่ก็ต้องหาอะไรที่มันเป็นสารสกัดจากธรรมชาติ
เอ็นดูปัดขนตา
ครับ
แล้วแม่ก็เลยคิดว่าอันนี้แหละมันช่วยตอบโจทย์สำหรับเราไปไหนอ่ะอุ๊ยอยู่ที่งานปุ๊บกลางแสกเห็นงอกแม่ก็
โอ้ตอนตอนนี้ตอนนี้เอฟ ซี แบบ
อืม
ปาดได้เลยสำหรับชั่วคราวแต่ถ้าเราอยากจะแบบค้างคืนน่ะเราก็ปัดไปเลยเช้า
เอฟ ซี อยากได้น้ำหอม
อืม
ครับ
ตอนเย็นเราก็ค่อยมาสระล้างออกเท่านั้นแหละเหมือนเราไปทำที่ร้านเลยที่รัก
อืม จบ
อืม
จบนะเป็นตัวที่ขายดีมากที่สุดแล้วใน TikTok ซึ่งแม่ไม่เคยลดเท่านี้มาก่อนด้วย
โอ้โห
โอ้ขอบคุณมากครับวันนี้ได้เท่าไหร่ครับวันนี้ได้เท่าไหร่
ใครที่เห็นวันนี้นะรีบจิ้มเลยนะคะราคาดีมาก
ใช่ รีบจิ้มนะคะ
วันนี้ได้
วันนี้แม่มาเองให้ราคาเองจึ้ง
สามร้อยหกสิบ
ใช่แล้วปกตินะพอเราปัดเสร็จนะลูกสักห้านาทีเราก็จัดแต่งทรงผมแล้วเราออกไปทำงานทำอะไรได้หมดเลย
จบ
อืม
จบมันเป็นอะไรที่ง่าย
แล้วมันทำให้เรามั่นใจมากขึ้น
มั่นใจบางคนก็ไปย้อมคิ้ว
อืม
ให้คิ้วมันเข้มขึ้นดกดำขึ้น
แต่ว่ามันปัดขนตาไม่ได้
ขนตาไม่ได้ลูกเดี๋ยวมีตัวปลูกขนตาเดี๋ยวแม่มาคราวหน้านะเพราะของแม่มีทั้งแชมพูมีปลูกขนตามีเซรั่มมีวิตามินมีหมดเลยมีทุกอย่างอยู่กับผมแม่ทำมาเก้าปีแล้ว
ค่ะแม่ ค่ะแม่ เออเออเออโอ้ยคุณแม
แต่ว่า
คนแบบ
่
แม่ขายเองวันหลังแม่มาให้หนูขายนะ
คอมเมนต์มีแต่
แม่ตะตะกร้า
ได้ไหมยูช่วยแม่
ได้ครับได้ครับ
แม่เลิศมาก
ขายนะ
ยินดีครับผม
ตะกร้าแม่เลิศไหม
ผมอยากบอกเรื่องหนึ่ง
ตะกร้าแม่ตอนนี้คืออะไรจ๊ะ
คอมเมนต์มีแต่น้ำหอม
ตอนนั้นอะตอนผมเด็กอายุประมาณมต้นมปลายผมเป็นเด็กเจ้าชู้มากเจ้าชู้มากแล้วก็จุดเปลี่ยนของ
อืม
เดี๋ยว
ผมเลยที่ทำให้ผมแบบไม่เจ้าชู้คือพี่ฮิวโก้
อืม
ทำไมอ่ะ
พี่ฮิวโก้มีคำพูดคำหนึ่งว่าความซื่อสัตย์ต่อภรรยามันเป็นสิ่งที่ผู้ชายทุกคนควรทำไม่ใช่แบบเรื่องที่ว่าไม่ใช่เรื่องพิเศษมันคือเรื่องปกติ
ใช่
ใช่
ถ้าทำไม่ได้ก็ไม่ต้องแต่งงานเออใช่ไหม
ใช่ครับอ่ะพี่ฮิวโก้พูดกับพี่แล้วก็ผมอะแชร์จำได้เลยตอนผมแชร์แล้วผมบอกว่า
หนูแชร์ด้วย
คนหล่อคนหล่อระดับแบบพี่ฮิวโก้อะแบบพี่ฮิวโก้สำหรับผมเป็นผู้ชายที่
สามีเธอเป็นคน อืม
perfect มากคู่ของพี่คือโคตร perfect มากสำหรับผมแล้วแบบว่าเขายังแบบรักเดียวใจเดียวอะแล้วเราแม่งหล่อขนาดไหนเราถึงแบบยังมีหน้าเจ้าชู้ได้อะ
เขียนหน้าเจน รำคาญ
โอ้
หล่อไม่ได้ครึ่งพี่ฮิวโก้เลยผมเจ้าชู้นี่คือน่าอายมาก
แต่ตัวจริงเขาหล่อมากนะอยากบอกเลยเธอสามีเธอหล่อนะเธอก็เลือกนะ
อุ้ย จริงเหรอคะ
ใช่เธอก็เลือกนะ
นี่หนูไม่รู้ตัวเลยนะ
ดูสิหน้าตาเขาแบบจิ้มลิ้มน่ารักน่าเอ็นดูอ่ะ
ผมตกใจมากเลยผม
โอ้โ
ฮะ
ผมก็บอกว่าพี่หายหน้าแบบว่า
ห
ใช่
คุณแม่ตอนนี้
เรื่อง
จ๋า
นะเขาบอกว่าบางสีคือหมดแล้ว
ใช่บางสีหมดแล้วแต่ว่าสีที่เลิศที่สุดที่ขายดีที่สุดคือน้ำตาลเข้มที่แม่เอาปักตะกร้าให้เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้สีน้ำตาลเข้มรีบเลยเพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยผมเราจะออกโทนดำกับน้ำตาลเข้มนะเพราะฉะนั้นอย่าทำสีดำเพราะว่าเวลาทำสีดำปุ๊บหน้าเข้มเกินไปมันจะดูหน้าดุ
คือ ค่ะ ค่ะ จ้ะ เออ
อย่าเห็นไหมเห็นยูไหมยูยังทำต้องทำสีน้ำตาลเลยเพราะฉะนั้นมันทำให้หน้ามัน
อืม
bright ขึ้นเพราะฉะนั้นการปัดสีที่ถูกต้องที่ควรปัดคือสี
อืม
แม่
น้ำตาล
อ่
ชี้
เข้มไม่ควรเลือกสีดำไม่งั้นหน้าจะดุเกินไปค่ะนะ
า ถูกต้องค่
เดี๋ยวจะพันบ้านแล้วนะครั
คะ
ะจะพันบ้านแล้วนะ
บมาคาร่า
จะพันบ้านแล้วนะแม่
จะพันบ้านแล้ว
อันมัสคาร่าแม่มีแค่พันหกเองนะ
คือหมดแล้วหมดเลย
ขายหมดแล้วหมดเลย
จะหมดทุกตะกร้าเลยนะครับวันนี้
โอ
ใช่
คือมาคาร่ามันดีตรงที่ว่าเหมือนคนผมบางมันจะดูมีอายุครับทุกคนถ้าเราแบบผมแน่นเราจะดูแบบดูเด็กลงดูแบบว่า
้ ค่ะ อืม
ใช่ผมแน่นผมหนาผมดกดำมันจะทำให้เราดูเด็ก Symbolic ของแบบวัยรุ่นคืออะไรป่ะ
ย้อนวัยได้
ผมหนาผมดำผมเยอะ
อืมอืม
คนแก่ก็คือผมบางผมขาว เพราะฉะนั้นนะเราต้องกบหงอกหลอกอายุค่ะลูก
อืม ครับ
โอ้
ครับ
เราอย่าให้ใครเห็นความจริงของเราได้แม้เราจะล่วงเลยไปแล้วก็ตาม
เธอฟังนะ
เดี๋ยวนี้เด็กๆหงอกก่อนวัยก็เยอะนะเพราะว่าทำสีผมบ่อย
เยอะค่ะคุณแม่ ใช่ค่ะ คือคนดูหนึ่งแสนสองหมื่นแต่สินค้ามีพันหกร้อยค่ะ ฟังไม่ผิด
จริงค่ะ มีแค่นี้จริงๆ เพราะว่าขายหมดขายหมด
อืม
เพราะว่าถ้าวันนี้มี flash sale อยู่แล้วด้วยตะกร้าของแม่เองนะในใน
ครับ อืม
อืม
ช่อง TikTok Harris เนี่ยแม่ก็ทำ
ค่ะ
flash sale ก็คือหมด เคยแบบหมดกลางไลฟ์อย่างนี้เลย แล้วก็ไม่มีขายอีกสามเดือน เพราะกว่าแม่จะผลิตได้คืออีกสองเดือน
ใช่ใช่
อีกสองเดือนแม่มาหาใหม่ได้ไหมลูก
ได้ค่ะแม่ได้
รอแม่ไปผลิตก่อน
แม่มาได้เสมอ
สารสกัดแม่ต้องนำเข้าหมดเลยอ่ะ
แต่รอบหน้าพาพี่ฮิวโก้มาด้วยเออ
ได้เอากีตาร์มาด้วยเนาะ
อู้
เห็นไหมข้างหลังเขาจะมาแล้วนะจ๊ะ
โอ
หนูเล็กเขาก็จะเอาของมาเลยค่ะ
้
มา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 ด้วย
วันนั้นนะคะ
มาด้วย มาด้วย มาด้วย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 
มาดูกีตาร์เหรอ
ไม่ไม่ได้มาด้วย มาด้วย
เออ
มาด้วย
วันนี้พ่อเขาเปิดตัวหนัง Netflix ไง สิบสี่ ฉาย
อ่
เรื่องอะไรครับวันนี้
แล้ว รักกันก่อนตายเลยสักอย่างเนี่ย
า โอเค แต่ก็เราพูดไม่ได้
อืม
ไปดูนะ อ๋อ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  I love TikTok I love you ที่สุดเลยค่ะอ่ะ
I love TikTok เออ
วันนี้ราคาพิเศษนะคะ จากห้าร้อยเก้าสิบ
อ่ะ
จากปิดหงอกหลอกอายุของแม่ค่ะ
อ่ะ ทุกคนค่ะของคุณแม่เจนนี่ขอให้อีกสองนาทีสุดท้ายนะสำหรับคนที่อยากซื้ออ่ะคุณแม่พูดได้เลยเพราะคนบอกว่าเสียงคุณแม่นุ่มนวลพูดเพราะ
จ้าสองนาที
ดูแบบโอ้ดูดีมีเสน่ห์มาก
น่าฟังมาก
จริงเหรอคะ
ครับดูแบบ
จริงค่ะอ่ะสองนาทีสุดท้าย
อยากกินอะไรเดี๋ยวแม่สั่งให้เลยตอนเนี้ย
โอ้ย
ตอนนี้ไม่มีอะไรเยอะแม่บอกเลยค่ะ สารสกัดที่ดีนะคะ คือสารสกัดจากธรรมชาติ แล้วปิดหงอกของฮาน่าคือครีมเปลี่ยนสีผมต่างๆนะ ถ้าดีก็คือไม่มีไฮโดรเจนกับแอมโมเนียสารก่อมะเร็งแล้วทำให้ผมร่วงนะจ๊ะแล้วที่สำคัญกลิ่นหอมเจนนี่ดู
อืม ค่ะ
มันจะไม่เหมือนกับกลิ่นเวลาเราไปทำย้อมผมที่ร้านนึกออกป่ะ
อุ้ย
นี่คือกลิ่นหอม
มันเหมือนกินน้ำหอมอะ
ใช่กลิ่นของแม่หอมมากคือ
อืม
สามารถปาดแล้วเดินเที่ยวเดินไหนไปตลาดรับลูกไปไหนก็ไปได้เลยทำงงทำงานคือไม่ต้องเสียบุคลิก เพราะว่า
แม่ชี
เราสามารถปิดหงอกไปด้วยแล้วก็แต่ที่สำคัญคือฮาน่าจะให้ทิ้งไว้นานหน่อย
เดี๋ยวไฟดับวัดไฟวัดดับ
ค่ะ
ถ้าอยากจะปกปิดแบบถาวรเนอะเหมือนแบบเราไปทำที่ร้านก็คือปาดเช้าอย่างฮาน่าปาดเช้าแบบเก้าโมงเช้าตื่นเงี้ยเย็นกลับมาบ้านสี่ห้าทุ่มค่อยมาสระก็คืออยากให้ห้าชั่วโมง
ค่ะ อืม อืม
up ด้วยความที่มันไม่มีไฮโดรเจนกับแอมโมเนียเพราะฉะนั้นมันจะทำให้ติดเส้นผมนานขึ้นอยู่กับระยะเวลาด้วยนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ผมสะอาดสระผมเสร็จเป่าให้แห้งแล้วใช้ตัวนี้ปาดเหมือนไปย้อมที่ร้านเลยแต่ถ้าไม่มีเวลานะ
อืม ค่ะ
แต่ว่าเราจะรีบออกไปรู้แต่ละตรงนี้งอกอยู่ตรงนั้นงอกอยู่ก็ปาดไปอย่างนี้เลยปาดกรอบหน้าอย่างนี้ไปเลยเห็นปะเจนนี่
คุณแม่เลิศอ่ะ เนาะ
เดี๋ยวพี่ขอนะ
ของเราจะไม่เหมือนใคร เพราะเราจะ
พอดีงอขึ้น
หอยเหรอ
ทำมาแบบใส่ใจเนี่ยเห็นป่ะฝั่งเนี้ยฝั่งเนี้ยขาวๆกรอบหน้าดูแบบไม่เต็มพอปาดปุ๊บกรอบหน้าเต็มทันทีเลยค่ะเออเมื่อกี้คนจะหยิบอะไรลูก
หยิบมา จริงยังมีงอ
เปล่าค่ะแม่ไม่มีอะไรค่ะ <laughs> บ้าแม่
อยากได้อะไรของแม่ก็บอกนะลูกนะ
อืม
เอออ่ะ
อืม
มานะรีบกดตะกร้ากันนะคะที่รักค่ะ
ค่ะ
เพราะตัวนี้เป็นตัวที่ขายดีมากใน TikTok I love TikTok นะคะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าซื้อไปห้ามเอาไปปัดขนตานะคะ
เป็น
ใช่ครับแบบขนตาโง่ตาย
สามร้อยบ้านค่ะคุณแม่
โอ้โหแม่
สามร้อยบ้าน
แม่ ยูกี้มาแล้วค่ะแม่ อ่ะ มามาสิบวิสุดท้ายสิบวิสุดท้า
อ่ะ มาค่ะ สิบวิสุดท้ายค่ะสิบวิสุดท้ายนะคะ
ย โอ้โหตะกร้าแตกทั้งสองเลยอะ
นี่ไลฟ์มาตั้งแต่กี่โมงที่รัก
วันนี้เริ่มบ่ายโมงค่ะ
บ่ายโมง
ตอนนี้ไลฟ์ไปทั้งหมดของวันนี้สิบชั่วโมงสามสิบนาทีค่ะ
กินข้าวยัง
กินข้าวยัง
ยังค่ะ
น้ำได้ทานยังลูก
ยังค่ะ
กินแล้วกินแล้วไม่ใช่เหรอ
เออทานน้ำหน่อยเดี๋ยวแม่ด้นสดไปตอนนี้ก็ได้
ได้คุณแม่ตอนนี้ยอดขายของเรานะคะยี่สิบล้า
จ้ะ กระดิ่งรัวๆแล้วยี่สิบล้านแล้ว
น
รายการหนูทำได้ค่ะ
เอารายการหนูทำได้
เก่งมากค่ะ
แม่อย่าลืมเอาโปรมาหาหนูบ่อยๆนะ
เดี๋ยวแม่จะมาหนูไลฟ์ทุกวันไหมลูก
อ่าช่วงนี้หนูไลฟ์ทุกวันก่อนค่ะ แล้วก็วันแคมเปญในหนึ่งเดือนจะมีสองรอบ คุณแม่จองคิวได้
ตอนนี้ไม่ใช่แม่เอาของมาแม่ขอรีบผลิตของก่อนได้ไหมลูกนะ
ได้แม่ไปผลิตได้เลยไม่หายไปนานนะ
<laughs> แม่ไม่หายไปนานแน่นอน
อืม
แล้วน้ำหอมแม่ก็หอมมากจริงๆแม่มีสองกลิ่นแต่อีกกลิ่นหนึ่งก็หมดตะกร้าไปหมดแล้วเดี๋ยวคราวหน้าแม่จะมาสองกลิ่นมาแชมพูด้วยมาเซรั่มด้วย
ได้ ได้
มาปัดคิ้วปัดขนตาให้ด้วยนะอันนั้นจะ
ให้หนูด้วยนะ
มาคาร่าคุณแม่หนึ่งแสนแล้วค่ะ
ปัดปัดขนตาจริงๆนะ
ใช่ค่ะแม่ อ่าขอบคุณคุณแม่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ปังมา กปังมาก
ไม่รวมน้ำหอมนะคะ
ค่ะ
น้ำหอม
น้ำหอมสามแสนกว่าแล้ว
ผมหอมอ่ะเลิศมาก
น้ำหอมผมเดี๋ยวจะมาสองกลิ่น
โอ้คุณแม่มา คุณแม่มาสิบนาทีฟาดไปห้าแสน
อ้ารักกราบขอบพระคุณ love you ไม่กวนแล้วอันนี้ฝากไว้ให้ใช้นะลูกนะน้ำหอมเอาไว้ฉีดกันสองคนผัวเมียนะลูกเนาะ
ค่ะแม่ ได้ค่ะแม่
มาสคาร่าคงไม่ต้องปิดหงอกกันลูกเนาะไม่ต้องใช้
ค่ะได้
หยิบจิบน้ำหอม
แต่ว่าเก็บไว้ก็ดีนะคะ
เก็บไว้นะลูกเดี๋ยวแม่แม่มีของมาฝากแม่วางไว้ตรงนั้นนะลูกแชมพูแชมพูขอบคุณรัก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 ฝากสนับสนุนน้องสาวสุดที่รักคนขยันคนนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ ได้ค่ะแม่ ขอบคุณคุณแม่นะ ค่ะ แต่ว่าแม่ชีรออยู่ขออนุญาตนะคะ
บายบายสวัสดีค่ะ